มาพี่น้องมา มื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม อันนี้ก็เป็นต้นมะขามบอนไซ เพาะเมล็ดเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็เพิ่งได้ลิดใบแล้วหั่นนี่ครับพี่น้อง นี่ ผมก็บิดตามจินตนาการเลยนะครับเด้อ นี่ ต้นนี้ก็สมบูรณ์ดี แข็งแรงดีครับผม นี่ ต้นนี้ก็น่าจะหลายเดือนเติบแล้วละ นี่ นี่ ก็ปลูกใส่ขวดพลาสติกที่เหลือใช้ครับผม นี่ ต้นมะขามก็เป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายพี่น้องนะ ถ้าฮู้ใจเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าฮู้ใจ นี่ ก็ลองๆเอาไปปลูกเบิ่งครับพี่น้อง นี่ เพาะเมล็ดก็ได้ หรือจะไปตอนกิ่งก็ได้ แล้วแต่มัก นี่ ปลูกไว้ถ้าเชยชมหรือเบิ่งเล่นก็ได้พี่น้อง ต้นบอนไซมะขามเฮา ถ้ามีกระถางงามสิงามกว่านี้พี่น้อง นี่ ส่วนนี้ก็ใส่แบบนี้ไปก่อน นี่ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ